Zombie Apocalypse.
โย่สวัสดีทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game นะครับผม กลับมาแล้วกับเกมการต่อสู้ dinosaur นะผม สุดแสนจะตื่นเต้นเร้าใจนะ ตอนนี้ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะผมบอสก็ปรากฏตัวแล้วนะผมก็เป็นบอสที่ทุกคนรอคอยนะ แต่เราจะยังไม่พูดถึงเรื่องบอสนะผม <laughs> เจ้าดีเล็กยังไงล่ะ ก็เป็นตัวจากซีรีส์ภาพยนตร์นะผมภาคใหม่ล่าสุดเลยนั่นคือ Rebirth นะ แต่ว่าเราก็พูดแค่นี้แหละ <laughs> เพราะคลิปนี้เราจะพูดถึงลีกกันก่อนนะผมประจำสัปดาห์นะที่เข้ามานะผมนั่นก็คือ ตัวตึงของเรานะผม เจ้า นี่ตัวนี้นะผม มันก็มีชื่อว่าDIPLOCERASPIS นะผม <laughs> พี่ปิ๊บของเรานั่นเองนะผมก็เป็นเข่าไฟน้ำนะผมนะพี่ปิ๊บของเรานะก็อัตราดอกแบงก์ก็500นะผมนะแล้วก็เรียกว่าเขาตีกันมาหลายวันแล้วแหละ <laughs> แต่ผมเพิ่งเข้ามานะสรุปผลลีกของผมก่อนแล้วกันนะผมอยู่ rank Hunter หรือ rank เงินของเรานั่นเองนะผมมีอันดับอยู่ที่68นะมีแต้มอยู่170เท่านั้นนะผม <laughs> ตัวนี้ผมปลดล็อกไปแล้วนะผมแต่พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะแล้วก็ขอแนะนำผู้เล่นมือใหม่ด้วยนะผมที่เพิ่งจะเล่นเกมนี้นะรีกอย่าลืมเข้ามาตีกันนะผมถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ rank Dominator ได้มันไปครอบครองหรือปลดล็อกนะแต่ว่าการที่เรามาตีนะไม่ว่าเราอยู่อันดับไหนนะผมเราก็จะได้แบงค์เขียวเห็นไหมแบบของผมเนี่ยผมอยู่ Silver นะผมหรือ rank เงินนะผมก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับ250เลยนะเรียกว่า4 3ใบ3ใบ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับการ์ด dinosaur ไปด้วยนะผมก็เป็นวิธีง่ายๆนะผมที่จะทำให้เราฟาร์มแบงค์เขียวได้ง่ายนะผมแล้วก็ทรัพยากรนะเอาวันนี้เล่นลีกกันก่อนนะทุกคน <laughs> ดังนั้นลุยกันเลย ผมก็ลองเย็บๆดูเมื่อเช้านี้นะผมเย็บๆก็แถวๆนี้ก็น่าจะไหวแล้วนะก็ไม่ได้ตึงมากนะผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็ไม่เอาดีกว่าเอาพืชเอาเนื้อแล้วก็เอาเนื้อไปตัวแล้วกันเอาเนื้อไป2ตัวเลย โชว์ความโหดกันหน่อยแล้วกันมาลุยกันดีกว่านะครับผมกลับเข้ามาแล้วกับเกมการต่อสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่ก็โอ้ยเฮ้ยเล่นงี้เลยล่ะ <laughs> ชอบอย่างเงี้ยมาเลย มาถึงก็เจอตัว3ชีวิตเลยนะผมนี่เป็นครั้งแรกเลยที่เล่นลีกแล้วฝั่งตรงข้ามนี่ใช้ตัว3ชีวิตเลย <laughs> ครั้งแรกก็ไม่เป็นไรเก็บเป็นไปชีวิตหนึ่งก่อนโอเคเอาให้ตายนี่แน่ไปแล้ว1ชีวิต <laughs> แกจะทำอะไรได้ <laughs> มาเลยแกสู้เล็บยาวของฉันไม่ได้หรอกจะบอกให้ต่อให้รวมพลังโจมตีก็ยังสู้ฉันไม่ได้มันต้องเปลี่ยนตัวไหมผมว่ามีสิทธิ์เนี่ยอันนี้มีประเด็น เอาเปลี่ยนตัวแล้วนะผมอุ้ยมี176เองเพิ่งเลเวล4นะผมแหม บอลเฟกกี้เอ้ยโจมตีหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ครับ <laughs> อย่างนี้ก็ได้เลยเก็บ stack ไว้ให้หมดนะผมเพราะเราไม่กลัวมันอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะ ต้วมมันให้หมดไม่ให้เหลือซากใดๆทั้งนั้น <laughs> เราจะจัดการมันในรวดเดียวมา โจมตี2ไปไหมเนี่ยงานนี้ยังไม่ไปนะผมยังอยู่โอเคสบาย <laughs> สบายมากครบแล้วนะผม stack เอาแด <laughs> เดี๋ยวฉันจะส่งแกไปลงนรกเดี๋ยวนี้แหละมาเลยไม่จริงป้องกัน2ก็อยู่นะเนี่ยโถเอ้ยลืมไปมันโจมตี3ต้องตายนะเนี่ยงานนี้ <laughs> แต่ตายก็ไม่เป็นไรเพราะเราวางแผนไว้แล้วเอ้ยอย่างนี้ก็เสร็จโกดิครับโถเอ้ยเล่นง่ายๆเลย1 2 3 4 5ปล่อยไม่ตายไปเลย <laughs> ไม่ใช่ไม่ตายเอาแค่เหยาะๆก็พอแค่เกือบตายก็พอนี่นะเอาแด้ทีนี้เล่นง่ายเข้าไปใหญ่เอาดิ <laughs> มี6ก็ไม่กลัวอยู่แล้วโจมตี5อีกนะแต่ไม่เป็นไรจะเหลือเท่าไหร่ฉันก็พร้อมจะขยี้แกอยู่แล้วมา โจมไหมโจมไหมบอลเบกกี้มา ใส่เข้ามาไหม เอ้ยโจมตี5โดนนะครับผมโอเคโดนกัดเอื้อเรียบร้อย ไม่กลัวหรอก ฉันมี Sheriff อยู่ยังไงต้องชนะแกอยู่แล้วโจมตีอุ้ยต้องโจมตี3เลยเหรอ1 2 3นะผมแล้วก็เหลือไว้เพื่อนหมดเลยความเก่งมันมี <laughs> เมืองตายนี่นะบอกแล้วความเก่งเรามันเม เอาแน่แกมีแค่5เท่านั้นยังไงยังล้มฉันไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยวฉันจะขยี้แกอยู่นี่แหละมาเลยโอ้มันกระโดดใหญ่เลยอะเรามีสิทธิ์แพ้เหมือนกันนะนี่ <laughs> พูดถึงอะมาแต่ว่าไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามจะฉลาดในการเก็บ stack หรือไม่นะผมเพราะว่ามันเป็นรองเราตรงพลังโจมตีนะผมใส่ไหมโจมตี3โอ้โหสบายมากงานนี้ เรียกว่าไม่ตายทำต้องกำจัดแล้วต้องกำจัดแล้ว1 2 3 4 5 6 7นะผมนี่คือวิธีกำจัดมันทีเดียวนะผมตายอย่าอยู่เลยจัดการมัน Sheriff นี่นะเอื้อลงไปนอนกอง <laughs> ต้อง7กับ8เท่านั้นนะผมถึงจะตายหมู่นะโอเค ดังนั้นถ้าชีวิตกลางเรารอดนี่ชีวิตหลังสู้ได้แน่นอน <laughs> ชีวิตหลังความตายสู้ได้โจมตีหนึ่งโอ้โห หลอกล่อให้เราโจมตี กะว่าจะให้เราเพียงพล้ำเราไม่โจมตีนะผมเราเก็บ stack ไว้ก่อนโอเค <laughs> ด้วยจำนวนและ stack ที่มากมายอย่างนี้ ไม่ชนะก็ไม่ไหวแล้วเตรียมตัวใจเตรียมตัวใจอะไร <laughs> เตรียมตัวเตรียมใจมา ใส่ไหมเคนโท เอ้ยโจมตี4นะผมไปแม่งานนี้ไปดิครับจะอยู่ได้ยังไงเรียบร้อย <laughs> เมื่อกี้แกใช้บอลใช่ไหม <laughs> ฉันมีบูเน็ตมึงตาย <laughs> เรียกว่ามาด้วยกันโดยไม่ได้นัดหมายแต่ว่าของมันก็ไปแล้วนะผมเหลือของผมเท่านั้นที่อยู่ยงคงกระพัน <laughs> อมตะสุดๆนี่นะรู้ไหมคำว่าอมตะเป็นยังไงนี่นะงับดังก็ให้ โอ้ชนะไปแล้วอ่ะทุกคนแจม ซันโหได้27มาแล้วอาซึม ดูผู้นำแรงนี้ได้สูงสุดเนี่ยเท่าไหร่วะเนี่ยอุ้ย260เลย <laughs> เยอะเหมือนกันนะวันนี้ก็แน่นอนเลยวันอาทิตย์ทุกคนก็ดูเดือดเลือดพล่านกันนะผม ได้ดีเนนี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากได้ <laughs> มาลุยกันต่อนะผม ก็ถือว่าไม่ได้ยากเย็นเท่าไหร่นะต่อให้มันมี3ชีวิตแต่ว่าเราได้เปรียบตรงเลือกตัวมาดีไง เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะผมโอเคก็น่าจะไหวโลนแล้วไม่มั่นใจเท่าไหร่ <laughs> ไม่มั่นใจละสู้ได้มาเลยเลยเอาละครับผมก็กลับมาในยกที่2นะผมก็ช้าหน่อยกันแล้วกัน <laughs> เน็ตมันดีดออกดีดออกนะผม เรียกว่าเกมอาจจะมีปัญหาบั๊กนิดหน่อยนะผมในช่วงนี้แต่ว่าสบาย <laughs> อย่าคิดว่าจะเอาเหล่าบรรดาทีเร็กแล้วก็จีแกนโนยมาข่มฉันอย่างนั้นเลยไม่มีทาง <laughs> ยังไงแกก็ทำอะไรฉันไม่ได้อยู่แล้วมาเดี๋ยวจะขยี้ให้หมดเลยทีเดียวใช้2ตัวก็พอแล้ว <laughs> เปลี่ยนตัวดีครับจะไปอยู่ได้ไงอะงานนี้อันตรายจัดๆไม่ป้องกันด้วยเพราะว่าไม่รู้จะป้องกันไปทำไมนะผมฟาร์มเก่งแล้วนี้ <laughs> เห็นไหมฉันมีเลือดตั้ง800จะไปกลัวแกได้ยังไงจิแกนโนตัวก็ใหญ่ฝ่าด้วยมันน่าจะใหญ่ฝ่านะ <laughs> เอาแล้วเก็บ stack ครบแล้วนะผมนี่อะไรมันจะง่ายขนาดนี้มาเลย ประสบการณ์ก็มีผลเหมือนกันฉันไม่กลัวแกยังไงล่ะ <laughs> ไร้การป้องกันใดๆนี่เพิ่งจะป้องกันหนึ่งนะเนี่ยมาดูซิแกจะกัดใช่ไหมไม่กัดด้วย <laughs> ไม่กัดอย่างนี้ก็เล่นต่อไปเรื่อยๆโอเคเราไม่โจมตีมันด้วยแหมไว้ชีวิตมันไปก่อน <laughs> ป้องกัน3เนี่ยแล้วแกจะเหลือ stack ไหมเหลือ6ว่ะโอเคมันยังล้มเราไม่ได้นะ <laughs> ดูจากทรงแล้วชนะได้ไม่ยากมาเลย โจมตี5ไม่ตายยังอยู่คงกระพัน อย่างนี้ก็ชนะสวยๆสบายๆโจมตี1โจมตี2 3 4ไม่พออีก5 6แถมไปเลย <laughs> เดี๋ยวนึกว่าเราไม่เก่งจริงตาย ไม่นะเป็นกินเนื้อแท้ๆแต่ไม่กล้าโจมตีเต็มเหนียวต้องลงไปนอนกองนะผมออกมา <laughs> ลิตเติ้ลอิตตี้มาเลย ใส่ไหมกล้าใส่ไหมโถ่เอ้ยตัวมีแต่แผลอย่างงี้บาดเจ็บนอนอยู่บ้านดีกว่ามั้ง <laughs> นอนอยู่บ้านดีกว่ามั้ง ไปว่ามันมากชิบหายมันเอาจริงเลย <laughs> งับตาย ลงไปนอนกองเดดโนทัส มาเดลต้า จัดการมันลูกพ่อ1 2 3สบายแล้วก็เก็บ stack ไว้เพื่อนนะผมนี่ตัวใหญ่ด้วยตบหน้าก็ให้นี่แน่หมั่นไส้สุดๆมา ตัวสุดท้ายแล้วสินะ รู้สึกว่าแกจะมีเลเวลกับเขาหน่อยมีเลือดหน่อยมาโจมตีก็โดดเด่นกันนะเนี่ยโจมตีใส่อีกไปอีกเหมือนกัน <laughs> เดลต้าตั้งใจอยู่แล้วแหละไม่ใช่อะไรผมใช้ไม่ตายไงเรื่องมีแค่นี้แหละตายด้วยพี่ยบของเราซะเถอะ <laughs> เพิ่งจะมีเลเวล10เองผมพี่ยบ <laughs> จัดการมันพี่ยบนี่นะงับตาปลามันก็ให้นะผมตายอยู่ดีติดเชื้อเรียบร้อย เก่งจัดตัวนี้อีพี่ยบ ซึมโอ้โห ได้28แต้มเยอะฝัตะกี้หน่อยหนึ่งนะผมไล่มาแล้วอ่ะทุกคนแล้วแรงทองจะไปไหนเสีย <laughs> ตืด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 โอ้โหได้อาหารนำทำไมเนี่ย <laughs> สิ่งที่อยากได้คือ DNA เท่านั้นปะยกสุดท้ายนะผมดูซิว่าเราจะ สามารถไปยืนโดดเด่นอยู่ ตรงหน้าแรงได้หรือไม่นะผม <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็ประกบพืชไว้ โอเคมาลุยกันดีกว่านะครับผม ก็จากที่เราดูโฆษณาตะกี้มันก็ติดๆขัดๆดังนั้นกูไม่ดูก็ได้กูเสียแบงก์ก็ได้ <laughs> มาเลย โอ้โห สูสีดูดีกันเลยทีเดียว ฉันไม่กลัวหรอกถ้าข้างแกไม่มีธาตุน้ำแล้วก็ <laughs> มา200เกือบ300แต่ไม่เป็นไรถ้ามันกัดเราเดี๋ยวเราสวนเนี่ยเราสวนเราโหดจัดๆมา ให้มันรู้กันไป กล้าไหมอุ้ยโจมตี2จิบหายแล้ว เกือบตายแต่ก็ยังอยู่ได้ <laughs> ไม่ตายง่ายๆสรุป เราต้องป้องกันไหมผมว่าต้องป้องกันเสานะถ้าไม่ป้องกันนี่สงสัยไปแน่ๆนะ จริงๆอ่ะถ้าโจมตีมันก็ได้นะผมแต่ว่าไม่เอาดีกว่าเราลูกผู้ชายพอ <laughs> นี่ไงรอจังหวะนี้แหละทีเนี้ยกูมี stack เยอะแล้ว <laughs> เมืองตาย โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามอย่าอยู่เลย <laughs> จัดการมัน งับก็ให้ไม่รู้จักลุงบักซะมั่งลงไปนอนกองโดยบักระเยีย <laughs> มานกอ้วนมาเจอกันนิดนึงปีศาจนะผมแย่เรียกว่าเรียกร้อง stack มันจะจัด <laughs> หมดแน่ stack แกแล้วฉันก็จะชนะลอยลำ เรียกว่าคำนวณมาอย่างดีโจมตีสามหมดไปแล้ว <laughs> โหลุงบักนี้พาชนะเลยเนี่ย <laughs> เรียกว่าชนะอย่างง่ายดายใสสะอาดโจมตี1 2นะผมแล้วก็เหลือไว้เพื่อนหมดเลยได้ใช้ไม้ตายอีกแล้วไม่ได้ว่ะงานนี้มันต้องมีไม้ตายกันซะหน่อยเนื้อพันกับหนึ่งหนึ่งเลยอ่ะ <laughs> ไม่ใช่100นะหนึ่งเลยอ่ะมา ปีสี่นะผมดาโกเล็ก <laughs> ถ้ามันขยี้เราเราก็ตายนะไม่โจมตีเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เลยเหรอโชว์ดิครับงานนี้ ให้มันรู้จักเซราท็อปตัวเก่งของเราซะมั่งนี่ กว่าจะได้มาไม่ได้ง่ายๆนะตัวนี้ <laughs> จริงก็ไม่ง่ายทุกตัวแหละมันก็ต้องตีลีกเอานะผมโอเค 2,500คุณชนหนึ่งตุ้ม เรียบร้อยไปแล้วนะผม ชนะใสจัด ซึมหุ้ยได้30แต้มเลยทีนี้ เรียกว่าจี้จัดจัดโอ้โห เอาแล้วอยู่อันดับ7แล้วนะผม <laughs> หนาวหนาวร้อนๆแล้วสินะเจ้าพวกอันดับ1ทั้งหลายตึ๊ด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 เอ้ยได้50แบงค์ ผลบุญมาแล้ว <laughs> จากที่เสีย5แบงค์นะ ก็พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะสำหรับช่วงเวลานี้นะผมเพราะว่าคลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้วนะผมแล้วก็ได้โชว์การต่อสู้ลีกอันแสนจะดูเดือดเลือดพล่านไปแล้วนะผมสำหรับใครที่เล่นเกมนี้อยู่ก็อย่าลืมตีตามพี่ป๊อปมานะผมแล้วใครที่แบบว่าอยู่ต้นๆก็ดีใจด้วยก็แล้วกันพวกมึง รอก่อนนะเดี๋ยวกูจะตามไป <laughs> อ่ะพอจริงแล้วถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะผมแล้วก็แชร์ไลค์ก็กดกันด้วยแล้วกันรออยู่ทำไมอ่ะติดตามด้วยไปจริงแล้ว see you again ทุกคนนะผมเฟดดายังเล่นโย <laughs> บัตไฟ